ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ ก็อยู่กับ channel Arnon 555 TV ก็ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมซ่อนหามหาสนุก โอเครอเริ่ม เดี๋ยวกระตุกสักหน่อย <sighs> บางทีเดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อนเดี๋ยวเสียงเกมแม่งดังกว่าเสียงตัวอีก เดี๋ยวเคยเจอเหตุการณ์ไหม เดี๋ยว เบาเกมก่อนน้องเกม เสียงเกมดังเกิน โอเคไม่มีเสียงเกมไปเลย เดี๋ยวเสียงเกมจะเบาไปเปล่าเนี่ย เสียงตู้เดี๋ยวละเบา นานนะเนี่ย <coughs> อาจจะกระตุกนิดหน่อย ไม่หน่อยแล้ว ไม่หน่อยแล้วเดี๋ยว ได้ ละโอเคเมื่อกี้นานไปเลย เกมไม่หน่อย นี่เท่าไหร่โอเคประมาณนี้แหละ ได้ปะเนี่ยมาดีกว่าเบาๆหน่อย <coughs> โอเคน่าจะได้แล้วแหละโอเคมา เกมเริ่มไปซะแล้ว งั้นเราก็ มันเปิดของดีกว่า รอเกมให้จบค่อยเล่น งะได้รถถัง ต้นไม้ซ้ำ น่องไก่ ซ้ำ ตังค์อีหมดเก็บไว้เปิด รอเกมเริ่มเอาตัวละครไหนเล่น คอนโหลเลย คงจะรอเกมนานละ เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเฮ้ยแต่มันต้องรู้ชื่อห้องก่อนดีกว่า นะเซิร์ฟเวอร์ใน ตะวันออกกลางเหรอ เจ้าเอเชียตะวันออก เซิร์ฟนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ที่เหลือก็รอเกม นานนะเข้าไปเกมก่อนลืม โอเคแล้วก็มาดูเพื่อนที่กำลังซ่อนแอบ ใคร อยู่แถวนี้ โอ้โห สามคน อยู่ที่นี่พร้อมหน้าพร้อมตาแท่งเหล็ก อยู่สามคนเลย ฟังระเบิดหนึ่งที สามตายเรียบ รอเกมเริ่ม มันก็เริ่มไปแล้วนี่ว่าลืม รอเกมจบสิครับ รอนานแล้วเกิน เข้ามาส่องในบ้านเลย ทะลุหมดทุกอย่างที่ทะลุได้ แม้แต่ทะลุแมป <coughs> บินขึ้นฟ้าฟ้า เอ้ย <coughs> บินขึ้นฟ้าฟ้าอะไร บินขึ้นท้องฟ้าสิครับ มาดูกัน ดูสวยๆ โอเค เสียงเราเบาไปเปล่าวะ รีบๆหาให้เจอหรือไม่ก็รีบๆหมดเวลาสิเว้ยก็จะเล่นสักหน่อย นานเหลือเกิน อุ้ยลืมปิด ลืม เดี๋ยวนะ เสียงพัดลมอาจจะรบกวนสักหน่อยขอปิดก่อน ไม่เป็นไรเปิดแอร์ ก็สบาย ตอนนี้ก็สงสัยเสียงอะไร เสียงพัดลมนี่เอง โอ้โหแม่ ปิดสักหน่อย เปิดแอร์ที่ว่า ไม่โดนยุงกัด 4 2 6 6อาจจะกระตุกเล็กน้อยแล้วก็อาจจะแบบเวลามันนับมั่ว ไม่ใช่นับมั่วกระตุกเองมันเลยนับมั่ว <coughs> เห็นไหม 2 1อยู่เลย หมดเวลาแล้ว นับไปเลย โอเค เริ่มเกม โอเค ไม่ชอบด่านนี้เลย ถ้าเป็นผู้หานี่เกลียดเกลียด อยากเป็นผู้หาจังเลย ไม่เคยได้เป็นสักที อยู่กันเยอะอยู่กันเยอะกระตุก เดินไม่ได้เลยกระตุกที ชิบหาย ชิบหายแล้วไง เฮ้ย ไปไกลๆตัวสิเว้ย แอบตรงนี้ก็ไปเร็วนะ โอ้โหอยู่กันเยอะเกิน20 คนกระตุกมึงจะมาอยู่กันตรงนี้ได้ไหม ไปไหนได้ไม่ได้เรา อยู่อย่างนี้ ตาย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 คิดว่าจะเอาแค่ครั้งเดียวจะเล่นตาเดียวเนี่ยต้องเล่นสองตาแล้วเพราะแม่งกระตุก ไปตายแล้วเนี่ย คิดว่าจะเล่นตาเดียวหน่อยกระตุกอย่างนี้สองตาจัดไปเลย โอเคหน่อยโดนตบแน่นอนเราโดนตบแน่นอน แม่งกระตุก สนามาอีกไม่เอา เปลี่ยนเชิร์ฟดีกว่าวะเชิร์ฟนี้คนเล่นเยอะ เปลี่ยนเชิร์ฟดีกว่าเป็นเชิร์ฟเป็นเชิร์ฟ เป็นเชิร์ฟเปอร์ เป็น ตะวันออกกลางนี่ไหมตะวันออกกลางไง เซิร์ฟตะวันออกกลางเอาเข้ามาเลยแล้ว โอเครอเซิร์ฟตะวันออกกลางมันจะกระตุกหนักกว่าเดิมปะเนี่ย เสียวๆแล้วเริ่มเสียวแล้ว มันเหมือนเซิร์ฟเดิมไงไม่รู้เอ้ยแต่เวลาใกล้หมดแล้วโอเค เตรียมตัวเล่นอะไร ผ่านไปเร็วเนี่ยอย่ากระตุกอีกนะดูคนดิเท่าไหร่ คนเยอะไหม แม่งเยอะชิบหายเลย แม่งกี่คนวะเนี่ย มันเยอะเปล่ามันเยอะไปปะเนี่ย ไม่เป็นไร น่าจะพอรับไหว รับไม่ไหวก็สามตารวด ที่จะเล่นแค่ตาเดียวให้โอ้ทำไม เหมือนเราเลย กระตุก <laughs> รอซะเอง เหลือสองสิ่ง โอ้ซานต้าคลอสดีว่ะ อยากได้ทีมหามากเลยอยากลองหาดู แอบแล้วมันไม่หนุก มันไม่ลุ้นต้องหาดิหนุกโอ้ยของใหญ่ขนาดนี้ไม่เอาเปลี่ยน ค่อยดีเล่นหน่อย มันเป็นเสาไฟฟ้าตรงนั้น3แท่งเลยดิเนี่ย ไม่ใช่เสาไฟฟ้าดิ ตรงไหนดีวะ ไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดีเอ่ย ไหนดีวะ รั้วไม้เหรอรั้วไม้มันเต็มแล้ว รั้วไม้ไหนดี โอ้ยตรงนี้แม่งเลยกัน ใกล้ๆดิว่าโดนตบคนแรกอะ โดนตบคนแรกอะ ใช่เลยโดนตบคนแรกแน่นอนเลย แม่งโดนตบคนแรกแน่นอน ไม่รอดแล้ว มันจะรอดได้ไง ตัววิ่ง ไม่ไปไกลๆ ไปไกลๆไม่ แม่งเจอจนได้ โฆษณามาอีกแล้ว เกมอะไรวะเนี่ย ไม่เอา เว้ยเล่นไม่หนุกเลยเอาสักตา จะเปลี่ยนเซิร์ฟเดี๋ยวนี้ไม่อะ รอนานนะเนี่ย เอ้าอันนั้นกระตุกไงอ๋อเราเนี่ยกระตุก ไม่ใช่มันเราเนี่ยแหละกระตุก เอ๊ะ เฮ้ยกล่องหาสมบัติเดินได้ เหลืออีก10สิ่งรีบๆจบเถอะ ขอร้อง คนจีนหรือคนญี่ปุ่นวะนั่นน่ะ พิมพ์กันข้างๆเลยคนจีนคนญี่ปุ่น ถ้าคลิปมันไม่สนุกยังไงก็ขออภัยนะครับเผอิญตายเร็วไปหน่อย ไม่ถึง10 นาทีกูตายคนแรกเลย ไม่ถึง10 นาทีเลย นี่เป็นรถขายประกาศเอ๊ะกะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำ เอ๊ะเป็นรถกะหล่ำมาจอดตรงไหนดีวะ โอ้รถกะหล่ำมันก็มีอยู่แล้ว มาจอดคงจะไม่เนียนแน่นอน รอนานแล้วกัน โปรดรอสักครู่เดี๋ยวเกมก็จบ เพื่อนเริ่มเนียนแล้วเนี่ย เนียนใช้ได้เลย โอ้โห เซิร์ฟนี้คนจีนคนอังกฤษมาเพียบเอ๊ะหรือคนญี่ปุ่นวะ เริ่มเหนื่อย ลงมาอีก โอ้ ชอบของมันไป สมบัติโดนตบแน่ ไม่แช่งระเบิดเขาตายเร็วแล้วเกินของ เดี๋ยวมันต้องโดนเจอ นี่สิอย่างนี้ปั๊บ ตบได้รัวๆชีวิตไม่มีวันลด โอเค ไม่อะไรใคร อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหสุดเนียนเพื่อน ไม่มีใครจับไอ้นี่ได้แน่นอน วันหลังน่าจะแอบอย่างนี้มากนะน่าจะเขียนเล็กๆ เยี่ยม ได้ไอเดียได้เยี่ยมมาก แบบนี้คุณแล้ว โอเค ไปไหนเนี่ย เย้นานเลี้ยว นานเลี้ยว ขอนไม้ก็รอดไปครับเริ่มด่านใหม่กระตุกซ้ำสอง เล่นตานี้จบสักก็จบคลิปเลย ไม่ต้องอะไรแล้วขอทีมหาขอทีมหาขอร้อง ได้อะไรเนี่ย ไม่เอา ไม่ไหวเนี่ยเขายังเยี่ยมหน่อย คนมันก็เยอะเกิน อยู่ตรงนี้ก็รอดแล้วจริง แค่นี้ก็เนียนแล้วเนี่ย แค่นี้เนียนแล้ว เอาตรงไหนดี นี่แล้วกันรถเข็นเด็ก ก็ตกอยู่ตรงนี้ นี่มันซากรถเข็นเด็กตกโอเคได้แล้ว ดูที่ตรงไหนมีเหมาะอีกมั่ง เราคงไม่ไปอ่ะคนมันเยอะเกิน เดินไปแล้วก็ติด ติดแล้วก็ติดเฮ้ยติดแล้วก็ไปต่อไม่ได้ มาดูชมหน้าคนหากัน อัศวินสีทองแล้วก็อัศวินสีเงิน เจาะจงแล้วกัน คนอื่นบ้างสีม่วงอาเบะมาเชีย เราคงไม่โดนจับคนแรกอีกนะ ขอร้องแหละ มันดูเหมือนซากรถเข็นลวกใช่ไหมล่ะ ค่อยเนียนหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนะ <coughs> ถ้าเอ็งรอดได้ตูจะนับถือเลย ถ้ามันเหมือนเราจะโดนจับว่ะ หันไปดูนี่โอเคยังรอด เสียวไอ้นี่แม่งตบมาโดนตุนเหลือเกิน ไม่เพื่อนไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่อย่านะ ไม่ทหารมาแล้ว เดี๋ยวมันต้องรู้ตัวตนแล้วแน่นอน เดี๋ยวมันต่อยเราหนึ่งนัดจบเลย เวลใกล้อัพเลี้ยว แต่ไม่มีใครเงยมองขึ้นฟ้าเลยสินะ โถส้วมเลยเนียนขนาด จะโดนตบไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ อัศวินสีเงินกระตุกเอ้ยเอ้ยอย่าอย่านะอย่านะ เสียวอัศวินสีเงินแล้วกัน เดี๋ยวหลบหลังเพื่อนก่อน อัศวินสีทองก็ยังหาอยู่ รู้สึกครั้งนี้น่าจะรอดเลย มั้งนะอ้าวตายซะแล้วตบมั่วเลยดิ ชีวิตไม่จำกัดเฮ้ยเดี๋ยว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  มันเดินไปหาเราชัดๆอย่างนั้นโอเคมันรอดไป มองมุมกล้องแล้ว เสียวดูเพื่อก่อน ถ้าจะตบเลยโดดหลบ อยากเห็นนะ <coughs> ถ้าจบตอนนี้ก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน คิดว่าจะเปิดอะไรสักหน่อยดิแต่ตังค์เหลือ15 บาท เปิดอะไรไม่ได้ ไม่ใช้30โอเคสีทอง ครั้งนี้น่าจะรอด ตั้งไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย มันคงไม่กล้าตบเราหรอก ไม่ ไม่ว้ายเสียละเสีย เสียวมากเมื่อกี้เสียวมากไปดูเพื่อนดีกว่าเพื่อนจะเสียวเหมือนเราไหม เหมือนจะเนียนนะเพื่อนนะ เพื่อนไม่ต้องเสียวอะไรเลยอุ้ย โทรศัพท์มีคนโทร เดี๋ยว จบคลิปเพียงเท่านี้